XM เนี่ยปกติในไทยเนี่ยแฟนคลับเยอะ มีกิจกรรมเยอะ มีลูกค้าที่เทรดในไทยเนี่ยเยอะมาก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นลูกค้าเทรดเยอะ ก็เลยเกิดความเชื่อมั่นที่อยากจะมาเทรดกับ XM ครับผม
แพลตฟอร์มที่ stable เนาะการส่งคำสั่งที่ไม่มี recode นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนา develop อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของแพลตฟอร์ม ทั้งการเทรด แล้วก็แพลตฟอร์มของ Member Area สมาชิกด้วยครับ
ก็ในเรื่องของตัวแอปนะครับที่ค่อนข้างเสถียรนะครับเรื่องของการฝากถอนที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ตัวระบบต่างๆเสถียรครับก็จะทำให้เชื่อมั่น
XM ที่ Many Trade มาเนี่ยก็ประมาณ 2 ปี ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยส่วนจุดเด่นก็ของเราเนี่ยมีในเมืองไทยมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้นะคะคนไทยไม่ต้องกลัวว่าโบรกของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานมากๆค่ะ